นะคะเป็นเรื่องของความรักค่ะ ซึ่งเรากับแฟนนะคะคบกันมานานมากๆ รวมสงสัยในตัวเขาไม่เคยรู้สึกว่า ไม่เชื่อมั่นในตัวเขาไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้แบบ คิดว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอน เพราะอยู่ดีๆอะค่ะทุกคน เรารู้สึกไม่ไว้ใจแฟน เรารู้สึกว่าเราอะ สงสัยในตัวเขา รหัสเฟซกันเนาะเพราะว่าเราก็แลกกันแล้วเราก็อยู่ด้วยกันตลอด แล้วเราก็เกิดความสงสัยว่าแล้วความรู้สึกนั้นความรู้สึกไม่ไว้ใจในตัวแฟนเกิดขึ้นได้ยังไง เพราะเราก็เป็นคนที่ไม่เคยจับผิดแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ทุกคนเราก็ปล่อยใจและวางใจกับเรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดการเครียดบ่อยๆ หรือคิดซ้ำบ่อยๆ มันจะเป็นกฎแรงดึงดูดที่จะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาเนาะ ทีนี้ค่ะเฟิร์นก็เลยวางใจกับเรื่องนี้ไปก่อน เราก็เห็นความทรงจำในอดีตของเราใช่ไหมคะในเฟซเราอะเคยโดนนอกใจ ตอนที่มันเป็นปีนี้เมื่อแปดปีที่แล้ว แล้วเราก็โพสต์เป็นเป็นเป็นแบบเป็นส่วนตัวเอาไว้ว่า เออเราเราแบบว่าอกหักในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจำสถานการณ์ได้ว่าตอนนั้นนะเราโดนนอกใจเราเลยแบบโอ้โหทุกคนคิดดูสิเราลืมไปหมดแล้วอะเนาะแต่ที่แท้อะมันเป็นความฝังใจอะทุกคน แล้วมันเป็นเรื่องราวที่กลับย้อนเข้ามาให้เราได้มีอารมณ์แบบนั้นอะทุกคนลองคิดดูนะคะว่า ถ้าปัจจุบันเนี้ยเราเผลอคิดเรื่องไหนวนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำอะจิตเขาจำให้เราจริงๆสมองเขาจดจำให้เราจริงๆอะทุกคน ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปกี่ปีแล้วอะแต่ถ้าเรื่องนั้นมันเป็นความรู้สึกที่จำฝังใจหรือเราไม่ได้เคลียร์ล้างออกไปอะ เดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาแบบนี้อีกอะก็เลยรู้สึกว่าโหเราหลุดเลยอะพอเราเห็นตรงนั้นเราหลุดเลยอะทุกคนนะคะเขาย้อนกลับมาให้เราได้เคลียร์เขาย้อนกลับมาให้เราได้มาทำแบบทดสอบอะเนาะเหมือนที่เขาเรียกว่าจริงๆแล้วโลกมนุษย์ก็เหมือนการที่ลงมาเล่นบททดสอบด้วยเนาะซึ่งเราได้กลับมาแก้โจทย์นั้นอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าคุณทุกข์เรื่องการโดนนอกใจอะคุณจะแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราได้กลับเข้ามาเรียนรู้อารมณ์นั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะทั้งๆที่เราก็มีแฟนเป็นคนใหม่แล้วด้วยซ้ำเนาะ แล้วเฟิร์นก็อยากจะเป็นวิทยาทานอีกว่า มองลึกลงไปกว่านั้นแล้วถ้าเราอะเป็นคนเขียนเรื่องราวเหล่านั้นเองล่ะถ้าเราเป็นคนเขียนเองว่าเราอยากจะลงมาเจอสถานการณ์อย่างนี้เพื่อเรียนรู้เพื่อรับรู้ว่าเรื่องราวเหล่านั้นอะ มันมีความรู้สึกยังไง ถ้าเราเป็นคนเขียนเองอะ เราจะรู้สึกว่าโอ้โห เราอยากจะเขียนหน้าตาชีวิตใหม่เนาะ เราจะไม่คิดโทษอะไรอีกแล้วอะ ตอนนี้คือเราจะพยายามมองแบบนั้นว่าเออถ้าเรื่องราวอะไรที่เข้ามาแสดงว่าเราเขียนเองงั้นเรามาเขียนใหม่กันดีกว่า ก็เขียนดักอนาคตไปเลยค่ะทุกคนจริงๆนะคะอันนี้มันเป็นวิธีที่เรารู้สึกว่างั้นเรามาเขียนดักอนาคตกันไหมอืมลองดูนะคะแบบมันอาจจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้นก็ได้หรือว่าเวลาที่เราเจอความท้าทายหรือฟีลลิ่งแบบนี้เข้ามา รีบมองรีบมองแล้ว พุ่งชนมันอะทุกคนใช้ความสุขใช้ความเมตตาพุ่งเข้าหาเรื่องนี้ให้ได้แล้วเดี๋ยวมันจะจบได้ด้วยดีแต่ถ้าเราใช้ อารมณ์ที่มันเป็นด้านลบอะเดี๋ยวมันก็จะเป็นความฝังใจอยู่อีกอะแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาให้เราแก้ไขบทนั้นอีกอยู่ดีอะเนาะ อืมมองแบบเข้าใจอะเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะมันก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเนาะ แล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์เพื่อจะออกมาส่งต่อแบบนี้เนาะทุกวันทุกวันนะคะก็ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ฟังกันจนจบ